รู้หรือไม่หายใจยังไงให้ถูกวิธีแหมหมอเราก็หายใจกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแต่จริงๆหลักในการหายใจเพื่อให้คุณได้รับออกซิเจน flow มากที่สุดแล้วขับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมีความเป็นกรดออกไปให้มากที่สุดฝึกกันดูนะคะคุณต้องยึดถือหลักนี้ค่ะคือ สี่ เจ็ด แปด หมายความว่าเราจะต้องหายใจเข้าแล้วนับไปสี่วินาทีนะคะเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่หยุดไว้ก่อนนะคะคุณต้องหยุดเพื่อให้ออกซิเจน flow ไปทั้งปอดทั้งหมด เจ็ด วินาทีแล้วค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สุดท้ายปล่อยออกมามากกว่าทุกที่คาร์บอนไดออกไซด์จะได้ออกมาคือปล่อยลมหายใจใน แปด วินาทีค่ะนั่นเป็นการขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกให้มากที่สุดนะคะแล้วรับออกซิเจน flow ให้มากที่สุดเพื่อปรับสมดุลให้เซลล์ของคุณมีความเป็นด่างแล้วก็ทำงานได้ง่ายที่สุดค่ะ